นิทานเรื่องกวางหลงเงา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใจกลางป่ากว้างมีกวางตัวหนึ่งกำลังกินน้ำจากบ่อน้ำใสสะอาด ขณะที่มันกำลังก้มลงไปนั้นมันก็ได้เห็นเงาสะท้อนในน้ำ เห็นเป็นภาพงาม ภาพของกวางอันงดงามและเปล่งประกายท่ามกลางแสงแดด ทำให้เกิดลวดลายแวววับแวววาวบนผืนน้ำ เขาของข้านี่ช่างสวยงามเหลือเกิน เจ้ากวางได้กล่าวไว้ มันเหมือนงดงามราวกับมงกุฎเลยทีเดียว เจ้ากวางพินิจเงาของมันเนิ่นนานจนสายตาของมันนั้นเหลือบไปเห็นขาอันเรียวเล็กของมัน มันจึงถอนหายใจ พูดว่าขาที่เรียวแรงและอ่อนแอขนาดนี้ มันทำลายความสมบูรณ์แบบของข้าเสียจริง ทันใดนั้น พรานและสุนัขล่าเนื้อของพวกเขานั้นก็ได้เข้ามาใกล้ๆ เสียงของพวกมันก็ได้ดังก้องไปทั่วป่า เจ้ากวางจึงรีบหนีด้วยสัญชาตญาณ ขาของมันนั้นก้าวอย่างว่องไวทำให้มันนั้นวิ่งผ่าป่าไม้ได้อย่างง่ายดาย แต่อนิจจาในขณะที่วิ่งผ่านต้นไม้มากมาย เขาอันงดงามของมันนั้นไปเกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้และติดอยู่กับตรงนั้น ทำให้มันไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไป กระทั่งหมาล่าเนื้อเข้ามาใกล้จนเจ้ากวางนั้นรู้สึกได้ว่าภัยกำลังมาถึงตัวของมัน มันจึงได้คร่ำครวญกับตัวเองว่า ข้าเนี่ยมันช่างโง่เง่าโง่เขลาเสียจริง ข้าดูหมิ่นขาอันเล็กที่อาจจะพาไปยังที่ปลอดภัยและช่วยชีวิตข้าได้ แต่กลับต้องยกย่องเขาอันไร้ประโยชน์ที่กำลังนำพาหายนะมาสู่ข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บ่อยครั้งที่เรามองข้ามหรือดูหมิ่น อาจจะทำในสิ่งที่มีค่าที่สุดในยามที่จำเป็น